สูตรกาแฟนมสดนะคะ บรรจุขวด เป็นสูตร 2 ลิตรนะคะสำหรับ 8 ขวด วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือ เรา ใช้ตัวผงกาแฟดำนะคะสูตรพิเศษของเราเลย 64 กรัมนะคะเทลงใน น้ำร้อนนะคะเราอาจจะเทน้ำร้อนไว้ก่อนนะ เพื่อให้ตัวผงกาแฟแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยไม่ติดก้น และใช้ผงนมสด 96 กรัมนะคะเทลงไปเลย ตัวนี้เราตวงไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นสูตรสำหรับ 8 แก้วแล้ว ฉะนั้นง่ายเราไม่ต้องจำสูตรอะไรให้ยุ่งยากตวงวัตถุดิบปุ๊บเราชงได้เลยนะคะถ้าเราเทน้ำร้อนไว้ก่อน ผงกาแฟจะไม่ติดก้นบีกเกอร์นะคะฉะนั้นเวลาทำก็จะง่ายขึ้นนะคะเป็นเทคนิคนิดนึงนะคะเมื่อคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันแล้ว เราก็เติมนมข้น วิธีง่ายๆนะคะ1ถ้วยตวงนะคะ1ถ้วยตวงเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ปริมาณน้อยมากแล้วแต่ความชอบลูกค้า บางท่านบอกอยากทำสูตรที่ไม่หวานสามารถลดปริมาณลงได้นะคะ และใช้นมสดคาร์เนชั่นนะคะนี้แนะนำนิดนึง ใช้นมสดคาร์เนชั่น1ถ้วยตวงนะคะดูปริมาตรด้านขีดบนของตัวถ้วยตัวนี้ได้เลย จะมีขีด1 cup อยู่นะคะ คนส่วนผสมนมข้นนมสดเข้ากันให้เรียบร้อยนะคะ ง่ายมาก นะคะกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟสูตรพิเศษไม่ใช่กาแฟ 3 in 1 ทั่วไป มีความหอมชัดเจนมากไม่เปรี้ยวแน่นอนนะคะฉะนั้นเติมน้ำ เปล่าอุณหภูมิปกติลงไปนะคะ วิธีการเติมง่ายมาก ตัวนี้เป็นสูตร 2,000 ml หรือ 2 ลิตร จะเทส่วนผสมได้เท่ากับ 8 ขวดพอดี ฉะนั้นเราจึงเติมน้ำเข้าไปค่ะ เท่ากับดูขีด 2,000 นะคะ ให้เท่ากับ 2,000 ขอเป็นปริมาณน้ำไม่รวมฟองนะคะ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็น เหมือนกาแฟสดเลย โอ้ครีม่ามาสวยงามมากนะคะ สีน้ำกาแฟสวยๆนะคะ แล้วก็ รสชาติอร่อยเข้มข้นแล้วก็หอมมากนะคะ เวลาเราจะแบ่ง 8 ขวดนะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเทส่วนผสมลงไปเท่ากับนะคะ 250 ml เราจะมีขีดบนของด้านนี้นะคะ ก็เทไปประมาณ 250 จะเท่ากับ 1 ขวดพอดีนะคะ ก็เราจะเทส่วนผสมได้ทั้งหมด 8 ขวดนะคะ ถ้าต้องการความรวดเร็วก็ใช้กรวยช่วยนิดนึงได้นะคะ เทเข้าไปเลยนะคะ 8 ขวด